หลับเหรอลูก หนูหลับเหรอ หรือว่าไงอะ ฮะ หลับเปล่า หลับไหมอะ อุ๊ย หนูไม่หลับ ไม่หลับจ้า ไม่หลับ หนูไม่หลับใช่ไหม อ๋อ ใช่ ทากกินหอยทาก พี่น้องจ๋าเคยเห็นบ่จ้า ทากกินหอยทากจ้าพี่น้องจ๋า อิ่มแล้วมีความสุขคักพี่น้องจ๋า ดูดูจ้า อิ่มแล้วมีความสุขแฮง เห็นไหม เห็นไหม ลืมตาละ ลืมตาละ ลืมตาแล้วใช่ไหมลูก หนูลืมตาละ อ่ะ หลับตา หลับตาแล้ว หลับตา อ๋อ หนูอิ่มแล้ว หนูอิ่มแล้วใช่ไหม ฮะลูก โอ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ ลืมตาคุยด้วย อยากคุยด้วย ใช่ไหม หนูอยากคุยด้วยใช่ไหม ฮะ โอ้ย โอ้ย อยากคุยด้วย อยากคุยด้วยเหรอคะ ฮะ โอ้ย อิ่มละสิ ตัวเบ้อเร่อเลย ฮะ หนูอิ่มละดิ อิ่มใช่ไหม โอเคนะ หลับต่อนะ หลับต่อนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าลูก บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ หลับซะ หลับซะลูก หลับแล้ว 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 บ๊ายบาย Good night บ๊ายบายจ้า Good night บ๊ายบาย